สวัสดีค่ะ รถบ้านสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม JK ไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมกับ Toyota soluna นะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะคันนี้ ราคา 49,000 บาท รถบ้านปี 2540 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500cc ค่ะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินหัวฉีดนะคะ เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า แอร์เย็นมีเล่มพร้อมโอนเลยนะคะ ภายในยังสวยสะอาดค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็น power ขับขี่ดีดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ อึดถึกทนค่ะ 49,000 บาทเท่านั้นไปใช้งานกันแดดกันฝนกันได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ สามารถคุยกันได้โดยตรงเจรจาต่อรองกันได้โดยตรงนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ